นำหีบพันธสัญญากลับเยรูซาเล็ม กษัตริย์ดาวิดเสด็จไปที่บ้านของโอเบดเอโดม เพื่อนำหีบพันธสัญญากลับมายังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์และประชาชนเดินทางไปอย่างมีความสุขมาก ร้องเพลงเต้นรำและส่งเสียงดังด้วยความชื่นชมยินดีตลอดทางทุกๆ 2-3 ก้าว พวกเขาจะหยุดให้กษัตริย์ดาวิดถวายวัวและลูกวัวเป็นเครื่องบูชาขอบพระคุณพระเจ้า ขณะที่เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม กษัตริย์ดาวิดทรงเต้นรำและร้องเพลงมากกว่าใครๆ พร้อมกันนั้นก็มีเสียงเป่าเขาสัตว์ประกาศการมาของพวกเขา มีคาราชธิดาของซาอูลและเป็นพระมเหสีของดาวิดทอดพระเนตรดูขบวนแห่จากทางหน้าต่าง และเมื่อทรงทอดพระเนตรเห็นกษัตริย์ดาวิดแสดงอาการอย่างนั้น ก็ทรงคิดรังเกียจอยู่ในใจ ในที่สุดหีบพันธสัญญากลับมาสู่ที่เดิม กษัตริย์ดาวิดทรงถวายเครื่องบูชามากยิ่งขึ้นอีก แล้วทรงอวยพรประชาชนในพระนามของพระเจ้า และแจกขนมปังลูกเกดและอินทผลัมแก่ทุกคน เมื่อทุกคนกลับไปแล้ว กษัตริย์ดาวิดก็ทรงกลับไปอวยพรครอบครัวของพระองค์ แต่มีคาไม่มีอารมณ์จะร่วมฉลองด้วย พระนางตรัสกับกษัตริย์ดาวิดด้วยความขุ่นเคือง วันนี้เสด็จพี่ทรงกระทำขายหน้าพระองค์จริงๆ ที่ทรงโลดเต้นอยู่ที่ถนนท่ามกลางฝูงชน โดยไม่ทรงสวมเสื้อผ้าของพระองค์ กษัตริย์ดาวิดตรัสตอบว่า นี่แน่ พี่น่ะเต้นรำต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ไม่ได้ให้ใครมาสนใจ พระเจ้าทรงเลือกพี่แทนที่จะเลือกราชโอรสองค์ใดองค์หนึ่งของซาอูลให้เป็นกษัตริย์ และพระเจ้ายังทรงให้พี่เป็นผู้นำที่พี่ยินดีที่จะทำสิ่งที่โง่ๆยิ่งกว่าที่ทำวันนี้เสียอีก เพื่อขอบคุณพระเจ้า